หลังจากที่มีการเบ็ดตู้ mutation เข้ามา หรือว่าการกลายพันธุ์สัตว์เลี้ยง มันมีเมล็ดเข้ามาใหม่ด้วย ในร้านขายเมล็ดนั่นเอง ซึ่งเมล็ดที่เข้ามาใหม่นั้น คือเมล็ดให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุด มันชื่อว่า Giant Pine Cone ซึ่งเมล็ดนี้เป็นเมล็ดระดับ Primatic หรือว่าระดับรุ้ง บางคนอาจสงสัยหรือว่ายังไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร มันคือต้นสนนะ อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ส่วนมากต้นนี้เนี่ยมันจะอยู่ตามอเมริกาหรือว่าเม็กซิโกนั่นเอง เมืองไทยก็จะไม่ค่อยเห็น อ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองปลูกต้นนี้กัน และนี่คือเมล็ด Giant Pine Cone จะเห็นว่าเมล็ดเนี่ยมันมีรูปร่างค่อนข้างแปลกๆนะ มาเดี๋ยวเราไปลองทำการปลูกกันดีกว่า อยากรู้ว่าราคามันจะขนาดไหน แล้วต้นมันจะเป็นยังไง ผลมันจะเป็นยังไง อ่ะก็ทำการปลูกตรงหน้าสวนเลยแล้วกันทุกคนปึ๊บจัดไปกับ Giant Pine Cone มาดูกันว่ามันจะโตช้าไหม ก็ทำการรดน้ำไปทุกคน มีแววว่าจะเป็นต้นที่ค่อนข้างจะโตช้านะ นี่ก็ลดไปตั้งเยอะนะ มันจะบึ๊บขึ้นมาหรือยังอ่าบึ๊บขึ้นมาหน่อยนึงทุกคน รู้สึกว่าเราได้ต้นไม่ค่อยสูงหรือเปล่านะอ่าแล้วตอนนี้ต้นก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยนึง เอ้ยเดี๋ยวนะ เริ่มเห็นใบ จะสังเกตว่าใบของต้นนี้เนี่ย เออใบมันก็ดูสวยดีนะ ต้นก็ค่อนข้างสูงอยู่นะว่าไป ตอนแรกนึกว่าจะเป็นต้นเตี้ยๆ เออ ต้นค่อนข้างสูงอยู่ โอ้ จะบอกว่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าใบมันมีแค่นี้ แต่ปรากฏว่าใบของต้นนี้มันมีแบบนี้ด้วยทุกคน โอ้ เป็นต้นที่แบบว่าแปลกตาดีเหมือนกันนะเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยเห็นต้นนี้เท่าไหร่ ตอนนี้โตได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันสูงขึ้นไปอีกขนาดไหน ฟึบ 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 โอ้โห เพราะว่าถ้าเกิดให้เรากระโดดขึ้นไปเก็บผลเนี่ย เกรงว่าน่าจะกระโดดไม่ถึง เอ๊ะ แต่ว่าเรามีสิ่งนี้นี่หว่าทุกคน จากอีเวนต์กระโดด obby นี่นี่ได้นี้มาทุกคนนี่ได้นี้มา ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะกระโดดถึงหรือเปล่านะ มาลองกระโดดดูปึ๊บ เฮ้ยมันได้อยู่นะ เดี๋ยวนะนะ ฮึบ เอ้ย <laughs> เอ้ยได้ทุกคน อ่ารู้วิธีที่เราจะกระโดดขึ้นมาเก็บได้แล้ว โดยที่ไม่เปลืองฮาเวตเฮ้ยจะร้อยแล้วทุกคนจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้ร้อยแล้วใกล้ร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอ้โหในที่สุด แล้วตอนนี้ก็โตเต็มที่แล้ว อันนี้คือโตเต็มที่นะทุกคนนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มา เดี๋ยวให้ดูว่าต้นมันสูงขนาดไหน โอ้โห ก็คือต้องใช้วิธีนี้ในการที่จะกระโดดขึ้นไปเก็บผลนะ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลมันจะเป็นยังไง โอเค งั้นเรามาทำการใช้สูตรนี้ดีกว่าทุกคน เพื่อเป็นการเร่งโตนั่นเอง เอาสัตว์ที่อยู่ในสวนตอนนี้ออกไปก่อนละกัน เพราะว่าจะใช้สูตรนี้ทุกคน ซึ่งเป็นสูตรแมวมูลกับไทรเซราทอปนั่นเอง ก็ทำการวางไทรเซราทอปก่อนนะ อืม วางก่อน ตามด้วยแมวมูลนั่นเองนะ อ่า มาเลย แต่ว่าแมวมูลอย่าเพิ่งวางนะ ต้องรอให้ไทรเซราทอปเนี่ย cooldown ลดเหลือประมาณหนึ่งนาทียี่สิบก่อน เราค่อยวางแมวมูลนะทุกคนนะ ในระหว่างนี้เราก็ทำการเตรียมพวกสปริงเกอร์นะ master godly อะไรอย่างงี้นะ หรือว่าเราจะแบบว่ายังไม่ใช้ master ดีกว่าทุกคน อยากรู้ว่าผลขนาดธรรมดาของมันเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ ผลตรงนี้มันเริ่มงอกมาแล้ว นี่อันนี้คือผลมันกำลังเริ่มงอกมานะ งั้นเดี๋ยวรอให้เจ้าไทรเซราทอปเนี่ยวิ่งมาชนดีกว่าทุกคนนะ แล้วตอนนี้ไทรเซราทอปกำลังจะวิ่งมาชนแล้ว แต่ มันจะชนต้นนี้หรือเปล่า ลืมไปว่าในสวนมีต้นอยู่สี่ต้น เพราะว่าไทรเซราทอปเนี่ย เอ้ย ชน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  ฮึบ อ่า โตไหมโตเอ้ย โตเต็มที่อยู่นะ โอเค โตเต็มที่อยู่ทุกคน ดึงปึ๊บ โอเค อ่า เก็บได้แล้วทุกคน และนี่คือผลของต้น Giant Pine Cone นั่นเองปึ๊บ มา อยากรู้ไงว่าถ้าเกิดผลไม่ใหญ่ แล้วก็เป็นผลปกติเนี่ย ราคามันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปทำการ อุ้ย ลืมไปว่าเราสามารถใช้แว่นขยายได้นี่หว่า <laughs> ลืมไม่เป็นไร งั้นเราก็มาทำการเช็คราคาตรงนี้แล้วกันนะ เท่าไหร่วะ อุ้ย เดี๋ยวนะ หกกิโลแสนสอง ว้าว มันมีลูกที่เล็กกว่านี้หรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันจะมีลูกที่เล็กกว่านี้ไหมอ่ะ ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้น่าจะไม่ถึงหกโลนะ ลูกนี้ประมาณสี่โลทุกคนอ่า ลูกนี้น้ำหนักประมาณสี่โล มาดูกันว่าสี่โลราคาเท่าไหร่ ปึ๊บ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน อ๋อ โอเค ก็ถือว่าราคาก็ ก็ไม่ได้ดีไปกว่า boneblossom นะ รู้สึกว่าอันที่ดีที่สุดในตอนนี้คือ boneblossom นั่นแหละ ถ้าเกิดเราทำขนาดผลใหญ่เนี่ย นี่ว่าราคามันน่าจะจึ้งน่าดู เอาแหละ เดี๋ยวเราจะลองมาทำราคาผลใหญ่ดีกว่าทุกคน งั้นเดี๋ยวเรามาทำสูตรผลใหญ่กันดีกว่านะ โดยใช้แมวมูน แล้วก็สปริงเกอร์ แล้วก็ไทรเซราทอป แต่คราวนี้เนี่ยรู้สึกว่าไทรเซราทอปเนี่ยมันกำลังแบบว่าแสดงความสามารถ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยวางแมวมูนแล้วกัน ในระหว่างที่เรากำลังรอเนี่ย คือพี่นิวเนี่ยก็ได้ทำการอัปเกรดตู้ ดี เอ็น เอ จน max level แล้ว อย่าลืมมาทำการอัปเกรดตู้ ดี เอ็น เอ จน max level ทุกคนนะ เพราะว่าเวลาเรา craft ดี เอ็น เอ ไดโนเสาร์เนี่ยมันใช้เวลาแค่ ยี่สิบสี่ นาทีนะ ถือว่าแบบใช้เวลาน้อยมากทุกคน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะ ถ้าเกิดใครแบบว่าทำให้ตู้ ดี เอ็น เอ ตรงนี้ max level เนี่ย บอกเลยว่าเราเนี่ยจะได้ไดโนเสาร์ไวแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งนี้จะได้เป็นตัว หรือว่าจะได้เป็นไข่ ได้เป็น เป็นลุ้น เป็นเป็นไข่ อุ๊ย ได้มาสองฟอง ได้มาสองฟองก็ ก็ดี ก็ดี ดีกว่าหนึ่งฟอง สรุปแล้วได้เป็นไข่ทุกคนนะ ได้เป็นไข่ Primal Egg มา นี่เลย แบบนี้ ไข่รุ่นใหม่ เรียกว่าไข่ไดโนเสาร์รุ่นใหม่แล้วกันนะ แล้วก็นี่เลยจะบอกว่าพี่นิวนั้นได้ทำการเปิดได้นี้ทุกคนนะ นี่ได้ทำการเปิดได้ไข่ premium Primal Egg แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบสายรุ้ง เดี๋ยวจะตัดภาพไปดูนะ เนี่ย อันนี้คือตอนที่กำลังจะเปิดนะ คือจะบอกว่าเราเนี่ยพอเราได้ไข่มาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นไข่ธรรมดานั่นแหละ แต่พอถึงเวลาฟักเนี่ย มันก็จะฟักเป็นไข่รุ้ง นี่ไข่สีรุ้งแบบนี้เลย พอไข่มันฟักออกมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นตัวแบบว่าไดโนเสาร์ rainbow แบบนี้ ซึ่งตัวที่พี่นิวได้เนี่ย เป็นตัวที่ออกง่ายที่สุดทุกคน นี่เลย คือตัวนี้นะ นี่เลยโอกาสออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าพาราซอโลฟอรัสเนี่ยตัวนี้เลย นี่เลยมันก็จะเป็นแบบว่าตัว rainbow แบบนี้ทุกคนนะ นี่ ถามว่าสวยไหมก็สวย อ่า บางคนสงสัยว่าตัวธรรมดาแบบนี้กับตัวรุ้งแบบนี้ ซึ่งมันก็คือสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ มันต่างกันยังไงทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้คือตัวธรรมดาใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะลองวางตัวนี้ให้ดู ปึ๊บอ่าแล้วก็วางตัวเรนโบว์เข้าไปด้วยนะจะบอกว่าไดโนเสาร์สองตัวนี้เป็นพันธุ์เดียวกันนะตัวธรรมดาเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะเห็นไหมคือเจ้าตัวนี้ความสามารถของมันคือจะไปทำการวิ่งชนกล่องกล่องสุ่มนั่นเองทุกคนกล่องสุ่มอ่ะเออแล้วคราวนี้จะทำให้ลดระยะเวลาในการแบบว่าเปิดกล่องสุ่มนั่นเองอ่ะอย่างตัวธรรมดาเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวรุ้งอ่ะมาดูกันว่าตัวรุ้งกี่เปอร์เซ็นต์ตัวรุ้ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตัวรุ้ง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัวรุ้งกับตัวธรรมดาต่างกันนะทุกคนนะบอกเลยว่าความสามารถตัวรุ้งดีกว่าเดี๋ยวจะวางกล่องสุ่มให้ดูนะทุกคนนะนี่สมมุติว่าจะวางกล่องสุ่มไดโนใช่ไหมปุ๊บอ่ะนี่เลยแล้วคราวนี้ไดโนเสาร์พันธุ์นี้มันก็จะไปทำการวิ่งชนกล่องสุ่มอันนี้ไงนี่ไง ชนยังชนยัง อ่ะนี่ไงนี่คนนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วตอนนี้มันก็เหลือประมาณห้าสิบห้านาทีอ่ะนี่ไงเห็นไหมนี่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 มันก็จะลดระยะเวลาในการเปิดกล่องสุ่มนั่นเองนี่เลยถือว่าช่วยได้ดีเหมือนกันนะทำให้เราแบบว่าไม่ต้องรอนานแต่ข้อดีคือมัน cooldown แค่แป๊บเดียวทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันวิ่งมาชนกล่องอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยวิ่งมาชนกล่องอีกแล้วเนี่ยคือแบบจะบอกว่ามัน cooldown แค่แป๊บเดียวไงเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยมันก็ช่วยกันเห็นไหมมันก็ช่วยกันที่แบบว่าทำให้กล่องเนี่ยมันเปิดได้ไวขึ้นอ่ะเมื่อกี้ประมาณห้าสิบห้านาทีใช่ไหมทุกคนเนี่ยตอนนี้เหลือห้าสิบเอ็ดนาทีภายในแป๊บเดียวโอเคตอนนี้ไทรเซราทอปกำลังจะ cooldown เหลือยี่สิบอ่าปล่อยเลยไหมปล่อยเลยไหมปล่อยเลยทุกคนปล่อยไปเลยนี่ปล่อยจนกว่าจะเต็มสวนมีเท่าไหร่ก็ปล่อยให้หมดปึ๊บแล้วตอนนี้แมวก็กำลังจะนอนนะทุกคนก็แมวนอนตรงไหนวะคือมันนอนไม่ทับกันเลยอ่ะประเด็นคือแมวมันนอนไม่ทับกันเลยโอ้โหนอนกันคนละทิศคนละทางเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปักสปริงเกอร์เข้าไปนะทุกคนนะต้องรีบปักเข้าไปนะเพราะว่าจะดูว่ามันผลใหญ่ขนาดไหนปึ๊บนี่แล้วคราวนี้ไทรเซราทอปเนี่ยมันก็จะมาทำการชนนั่นเองมาไหมมาไหมมาไหมวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ใหญ่พูนเต็มต้นเลย <laughs> แต่นี่คิดว่ามันน่าจะใหญ่ได้มากกว่านี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนดีกว่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้สปริงเกอร์มันยังเหลือใช่ไหมซึ่งตอนนี้มันโตเต็มที่หรือยังวะ อ่ะลองเก็บมาก่อนนะเมื่อกี้นี้เราได้มาใหญ่สุดหลังจากที่ดูแล้วน้ำหนักประมาณยี่สิบเก้าโลทุกคนนะอืมแต่ถามว่ามันใหญ่ได้มากกว่านี้ไหมก็น่าจะได้มากกว่านี้แหละโอเคมาเช็คราคากันอันนี้น้ำหนักประมาณยี่สิบเก้าโลนะทุกคนนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองล้านอืมราคาถือว่าดีเลยนะราคาที่สองล้านอันนี้น้ำหนักยี่สิบเก้าโลนะแล้วนี่ก็คือลักษณะผลของมันนั่นเองนะถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยนึกว่าข้าวโพดเหมือนกันนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันคือลูกสนและนี่ก็คือเมล็ดที่เข้ามาใหม่ในร้านขายเมล็ดนั่นเองซึ่งเป็นเมล็ดระดับรุ้งหรือว่าเมล็ดที่เอาออกมาวางขายยากนั่นเองถ้าเกิดในร้านขายเมล็ดเนี่ยเอาออกมาวางขายก็ให้ทำการซื้อไว้ก็ดีนะทุกคนนะเพราะว่าเมล็ดนี้นี้ถือว่าราคาดีเลยรู้สึกว่าราคาน่าจะประมาณห้าสิบล้านนะถ้าเกิดมันออกมาขายเนี่ยก่อนไปก็สักหน่อยละกันเพราะว่านี้ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีเลยกับการที่ให้เราเนี่ยขึ้นไปบนต้นไม้สูงๆต้นมันสูงกว่าเดิมปะเนี่ยทำไมมันดูขึ้นยากกว่าเดิมเออเหมือนกับว่าต้นไม้มันดูสูงขึ้นนะอันไหนขึ้นมาได้แล้วโอ้โหผลใหญ่ผลใหญ่มากอันนี้โอ้โหลูกใหญ่มาก